เรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริงนะครับพี่ใจ
อ่าครับ
ของคุณมาโนชกูมาชามาเนาะ
อืม
ที่สามารถเอาชนะความยากลำบากและความยากจนของตัวเองได้โดยการพยายามสอบเป็นตำรวจนอกจากนี้ครับยังมีการในหนังเรื่องนี้ยังมีสะท้อนถึงปัญหาคอร์รัปชันและก็ความเหลื่อมล้ำในสังคมอินเดียอยู่ในนั้นอีกด้วย
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Money Heyha Podcast ครับสัวัสดีพี่จ่ายนะครับ
วันนี้ฮะพอดแคสต์คร บ สวัสดีครับชัย
พี่จ่ายครับพี่จ่ายได้ติดตามตลาดหุ้นบ้างไหมครับช่วงนี้
โอ้ดูทุกวันเลยชัยเพราะเราเป็น planner เนาะก็ต้องดูบ้าง
<laughs> อืม
นะครับ
ตลาดหุ้นอินเดียตอนนี้
โอ้โหร้อนแรงร้อนแรงมาก
ร้อนแรงไหม ร้อนแรงดังไฟเออร์ครับ
ร้อนแรงมาก
แล้วก็เกี่ยวข้องกับหนังของเราในวันนี้ด้วย
อ๋อเรื่องอะไรครับชัย
เป็นหนังอินเดียครับพี่จ่าย
อืม
ใช้ว่าน่าสนใจดีเพราะสร้างมาจากเรื่องจริงครับ
เขาโครงเรื่องจริง
อืมชื่อเรื่องว่า twelve Fail หรือ
twelve Fail
คนสอบตกครับ
โอ้ชื่อเรื่องน่าสนใจมากไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิชัย
อืม คือเรื่องนี้ครับเกิดขึ้นในประเทศอินเดียเนาะเกี่ยวกับเรื่องการสอบ
อืมครับ
ยู พี เอส ซี ครับซึ่งเป็นสอบเข้าเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษของทางรัฐบาลอินเดียนะที่เป็นตำแหน่งที่สูงมากนะครับในสายตาของตัวเอกของเราที่ชื่อมาโนช
อืม อืม
มาโน่เนี่ยครับเป็นเด็กหนุ่มที่ต้องการสร้างชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวครับให้มันดีขึ้นเนาะ
อืมครับ
และเพื่อความฝันที่ยิ่งใหญ่ของเขาอะครับ
ครับ
เขาเองก็ต้องการกลับไปพัฒนาบ้านเกิดและต่อสู้กับระบบคอร์รัปชันที่มีในประเทศ
อืม ครับ
แต่ด้วยจำนวนผู้สอบพี่จ่ายคิดว่าเยอะไหมประมาณกี่คนให้พี่จ่ายเดาได้ว่า
โอ้อย่างประเทศบ้านเราก็สอบทีก็เป็นหมื่นนะ
นี่สองแสนครับ
โอ้เพราะอินเดียคนมันเยอะเนาะใช่เพราะอินเดียคนเยอะ
ใช่แต่รับจริงกี่คนพี่จ่ายให้ทายจากสองแสนรับจริงกี่คนนะ
ถ้าไม่โหดร้ายเกินไปก็น่าจะเป็นหลักร้อยละมั้ง
โหดร้ายกว่านั้นนี่ครับสามสิบคน
เหรอ โอ้โหหินสุด
และในแต่ละครั้งที่สอบอะทุกคนมีโอกาสสอบได้แค่สี่ครั้งเท่านั้นครับพี่จ๋าย
ๆอ๋อ
ถ้าไม่ผ่านเส้นทางนี้ก็จะถูกยุติไปโดยปริยาย
โห ยากมาก
ซึ่งกว่ามาโนชหรือตัวเอกเนี่ยจะสมหวังนั้นเนี่ยก็ต้องต่อสู้กับอุปสรรคหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของการทำอะไรครับจะสอบให้ผ่านต้องทำอะไรครับพี่จ๋าย
ๆครับ อืม อ่านหนังสือ
ถูกต้องอ่านหนังสือในการเตรียมตัวสอบซึ่งหนังเรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริงนะครับพี่จ๋าย
อ่า อ่าครับ
ของคุณมาโนชกูมาชามาเนาะ
อืม
ที่สามารถเอาชนะความยากลำบากและความยากจนของตัวเองได้โดยการพยายามสอบเป็นตำรวจนอกจากนี้ครับยังมีการในหนังเรื่องนี้ยังมีสะท้อนถึงปัญหาคอร์รัปชันและก็ความเหลื่อมล้ำในสังคมอินเดียอยู่ในนั้นอีกด้วย
อืม ครับ
และเราเองก็ได้ข้อคิดดีๆเนาะจากการดูหนังเรื่องนี้
อืม
ไม่น้อยเลยทีเดียวครับพี่จ๋าย ข้อแรกเลยครับที่ชัยดูแล้วได้ขึ้นมาก็คือหนึ่งการศึกษาครับพี่จ๋ายเป็นสิ่งที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงชีวิตและก็ทุกคนควรมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงการศึกษานั้นด้วย
อืม อันนี้ชัดเจนเนาะ
เนาะ ครับข้อสองครับพี่จ๋ายกว่าจะสอบได้เนาะเราต้องมีแรงผลักดันที่ดีเนาะหรือแรงบันดาลใจที่เรามีต่อสิ่งนั้นที่จะทำให้เราพัฒนาเป็นคนที่ดีขึ้น
อืม อืม
เนาะและสุดท้ายครับพี่จ๋ายการที่เราจะประสบความสำเร็จได้สิ่งหนึ่งต้องมีอะไรครับให้พี่จ๋ายทาย
ครับ ต้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็ต้องไม่ยอมแพ้
ถูกต้องเราจะยอมรับมันได้แต่ไม่ใช่การที่เราจะยอมแพ้
อืม อ่ายอมรับที่อาจแม้จะสอบไม่ผ่านแต่ไม่ใช่ว่าเราจะยอมแพ้ใช่ไหมอ่า
อืม อา ใช่ใช่ถูกต้องครับ แต่ทำนองเดียวกันครับพี่จ๋ายก็จะมีประโยคนึงเนาะที่ทำให้เราต้องเผลอเสียน้ำตานะพี่จ๋ายหนังเรื่องเนี้ยอย่างเช่นประโยคที่ที่บอกไว้ว่าถ้าผมเป็นดวงอาทิตย์ที่ส่องลงมายังโลกไม่ได้
อืม
ผมก็ยังจะเป็นโคมไฟส่องสว่างให้กับถนนได้
อืมพูดง่ายๆคือว่าทำเท่าที่ตัวเองทำไหว
โอ้โฮ ใช
สามารถ่ทำได้มันก็สามารถช่วยโลกนี้ให้น่าอยู่ได้เช่นกัน
อืม
เนาะ
ที่เหมือนมีคำกล่าวที่ว่าถึงแม้จะไปไม่ถึงดวงจันทร์แต่เราก็อยู่
บนโลกเดียวกัน
ท่ามกลางดวงดาว
อ๋อ
<laughs> น่าจะ meaning เดียวกัน
โอเค
meaning เดียวกันครับ
โอเค โอเคเดี๋ยววันหลังพี่ออกไปดูบ้างแล้วกันเนาะชัยอ่ะแต่ทีนี้ถ้าถามหน่อยว่าชัยได้เรียนรู้อะไรจากหนังเรื่องนี้บ้างครับ
<laughs> ได้ได้ครับ อ่าสิ่งที่ใช้ได้จากหนังเรื่องนี้ครับพี่จ๋ายก็คือการไม่ยอมแพ้นี่แหละครับพี่จ๋ายและการกลับมาประเมินตัวเองทุกครั้งที่ที่เราแพ้เนาะเพื่อที่เราจะได้หากลยุทธ์ที่จะเอาชนะอย่างที่มาโน่นะครับตัวเนี้ยตัวเอกของเราเนี่ยพยายามจนถึงการสอบครั้งที่สี่ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายนะครับพี่จ๋าย
อืม อืมอืมอืมชัดเจนเนาะ อืม อืม ครับ ครับ
โดยในการสอบแต่ละครั้งเนี่ยหากมาโน่ทำตามแผนเดิมๆเนี่ยแน่นอนผลลัพธ์เนี่ยมันก็อาจจะไม่ไม่ต่างจากเดิมหรอกถูกไหมครับแต่มาโน่เนี่ยหากลยุทธ์เทคนิควิธีการใหม่ๆเพื่อที่จะสอบผ่านให้ได้
อืม อืมใช่ อืม
แต่กว่าจะสำเร็จได้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยครับ
อืมครับ
หากเปรียบเรื่องนี้กับเรื่องของการเงินเนาะเช่นการลงทุนแน่นอนว่ามันไม่ได้การันตีว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ มันไม่ได้มีสูตรตายตัวทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงเนาะหรือปรับเปลี่ยนได้เสมอแต่สิ่งสำคัญของการปรับเปลี่ยนนั้นนะครับพี่จ๋ายคือต้องอยู่ในเส้นทางหรือขอบเขตของเป้าหมายการเงินของเราด้วยนะ
ครับ อืม
และเราต้องมีกลยุทธ์ที่สามารถทำได้จริงและก็ไม่ยากเกินความสามารถของเราเกินไปเพื่อที่ว่าในระยะยาวอะครับพี่จ๋ายเราจะยังมีใจที่สามารถต่อสู้ในระหว่างทางตามแผนที่เรากำหนดเอาไว้ด้วย
อืม พูดง่ายๆคือไม่ให้มันหลุดออกจากแผนนั่นแหละ
ถูกต้องใช่ครับ
เนาะนะครับอ่ะสรุปจบนิดนึงได้ไหมชัย
อืมก็สรุปจบเมื่อเรามีความตั้งใจเนาะชัยเชื่อว่ารางวัลน่ะก็มีเสมอให้กับผู้ที่ไม่ยอมแพ้
โอ้โหเยี่ยมมากๆครับอ่ะ
นะครับ อืม
ฝากอันนี้จบแล้วจะฝากอะไรหน่อยละ ฝากอะไรดีครับ
ก็ อยากจะฝากเนาะให้ทุกคนเนาะไปดูหนังเรื่องนี้ใช้ว่าได้มุมมองได้แนวคิดอะไรต่างๆทั้งในเรื่องชีวิตเรื่องการเงินอย่างแน่นอนครับพี่จ๋าย
พี่ว่าได้เรื่องประเทศด้วยเพราะมีการปราบคอร์รัปชันด้วยถูกไหม
อ่า อาจจะอ้างอิงกับประเทศของเราว่าเอ้ยอย่าอย่าอย่าไปโยงเรื่องนั้นเลยเนาะยังไงวันนี้ขอฝากทุกคนเนาะกด
อ่ามาดูกัน อ่าไม่ใช่
subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ